สวัสดีค่ะ ไม่มีงานมาสามปี วันนี้คนโทรมาจ้าง กลับยกเลิก ฟังเหตุผล ฮาหนักมาก เจ้าของวงดนตรีจำใจยกเลิกงาน เจ้าภาพ หลังไม่มีงานมาสามปี เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีชาวโซเชียล ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก มีการเผยแพร่ความน่ารักที่เรียกได้ว่าทั้งฮา ทั้งน่าใจหาย เมื่อเจ้าของวงดนตรีดัง ล้านนา โทรยกเลิกงานกับเจ้าภาพที่จ้างไปแสดงวันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเวลานานกว่า สาม ปีที่ทางวงไม่มีงานเข้ามาเลย สืบเนื่องจากโควิด สิบเก้า แต่ล่าสุดกลับต้องยกเลิกไป เพราะเหตุผลสุดพีคทั้งนั้น ไม่เหลืออะไรแล้วครับ เจ้าของวงดนตรีโทรยกเลิกเจ้าภาพ จ้างไปแสดงวันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะโควิด สิบเก้า ต้องนำเครื่องดนตรีไปจำนำ ลำโพงก็โดนหนูแทะจนพัง เสียหาย เอาไปขายให้เจ้าอาวาสหมดแล้ว หนักที่สุดนักร้องสาวและแดนเซอร์ ต่างมีครอบครัวกันหมด คงไปรับงานไม่ได้แล้ว โดยในคลิปเจ้าของวงโทรไปหาเจ้าภาพเพื่อขอยกเลิกงาน บอกว่าคงรับงานไม่ได้ เพราะหลังจากโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีงานเข้ามาเลย ตอนแรกพองานลอยกระทงติดต่อมา ดีใจ รีบโทรไปหาสมาชิกในวง โทรหาน้องๆแดนเซอร์ แต่ได้คำตอบสุดพีค น้องๆบอกว่าผ่านมาสามปี ไม่มีงาน เลยไปมีครอบครัวหมดแล้ว กลับไปทำงานเดิมไม่ได้แล้ว เพราะสามีหวง บางคนก็บอกว่าไปไม่ได้ต้องเลี้ยงลูกอ่อน นอกจากนี้เครื่องดนตรีทั้งหลายก็เอาไปจำนำหมดแล้ว ลำโพงก็โดนหนูแทะจนสายพัง เครื่องเสียงต่างๆ ก็เอาไปขายให้วัดหมดแล้ว จึงขอยกเลิกงานที่เคยรับปากไว้เมื่อสามปีก่อน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ